สวัสดีน้องๆพี่ๆทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมและวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กับ map Speed Samwa นะครับผม NBR Speed Samwa อะไร something นะครับผม map นี้ผมเคยทำไปเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับผมแล้วไม่ได้ทำอีกก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูการอัปเดตนะครับผมว่าแบบนี้เขามีอะไรที่ อัปเดตมาใหม่บ้างนะครับผมหลังจากที่เราไม่ได้เล่นนานนะครับ แบบนี้เนี่ยอัปเดตล่าสุดตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 4.0 นะครับผมที่ผมเข้าเกมมาผมเห็นอยู่หน้าเกม เห็นบอกว่ามีรถอะไรมาใหม่นะครับผมซึ่งคันนี้เนี่ยคันที่ผม spawn ออกมาตรงนี้นี่ คันนี้คือผมไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันเป็นรถที่เข้ามาใหม่หรือว่ารถ ที่มีอยู่แล้วนะโอ้แต่คันเหลืองๆนั้นก็สวยเหมือนกันนะเหมือนว่าจะรุ่นเดียวกันเลยหรือเปล่าแต่คนละสีสีคันนั้นจะเป็นสีเหลืองออกอ่อนๆนะครับ ใช่ไหมมันคันเดียวกันไหมแต่ล้อไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมขอดูเครื่องยนต์คันนี้หน่อยซิว่าเครื่องยนต์โอ้โห เครื่องยนต์โคตร โคตรแบบวิ่งเลย เครื่องยนต์น่าจะแรงเอาเรื่องนะครับผมคันนี้ ที่สังเกตอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผม คือ แต่ก่อนที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ย spawn มาตรงนี้มันจะแบบโล่งๆเลยนะครับผมแต่ตอนนี้เขาอัปเดต Big C Supermarket Center เข้ามาใหม่แล้วนะครับดูทุกคนจะเห็นแบบว่ามองไปฝั่งนู้นก็จะเห็นแบบเป็น Big C นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขับรถเข้าไปดู นะฮะปิดประตูก่อนเลยอันดับแรกนะครับผมเพราะว่าผมเปิดประตูแบบว่าโชว์ไว้เอา ฝาท้ายปิดไง <laughs> ฝาท้ายมันปิดยังไงเนี่ยปิดอะไรเนี่ย donate ผมสงสัยว่าไอ้ระบบ donate เนี่ยเหมือนว่ามันจะแบบ มันจะเด้งมาเรื่อยๆนะครับ คือเราไม่ได้กดอะไรเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมาของมันเองนะครับผม แต่ผมจะปิดฝาท้ายไงผมต้องแบบหมอบไปปิดอย่างนี้เหรอปิดไม่ได้เนี่ย โอเคเหมือนว่าเราจะปิดฝาท้ายไม่ได้นะ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูแบบตรงบิ๊กซีตรงนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูรถที่เขาเพิ่มมาใหม่ นี่ตรงนี้ขับเข้าไปได้ไหม โอ้ย โอ้โหมีแอปธนาคารด้วยนะครับผมตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถที่เส้นเหลืองนี่เหมือนว่ามันจะไม่ใช่เส้นเหลืองนะมันจะเป็นแบบอะไร เหลืองๆโผล่ๆขึ้นมาจากพื้นนะครับผม <laughs> ปกติคือมันจะต้องขีดเส้นเหลืองแต่นี่คือเป็นเส้นเหลืองที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นนะ นี่ครับผมธนาคารนะครับผม อันนี้ไม่ได้โปรโมทแล้วว่าหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะครับมันเป็น <laughs> ในมีในเกมอยู่แล้ว นะครับ ก็โอ้โหทางเข้าอยู่ไหนเหมือนว่า Big C Center Supermarket ตรงนี้เนี่ยจะปิดอยู่นะครับผมดูประตูทางเข้านี่ไม่มีเลย ส่วนฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์ซ่อมรถนะครับผมเป็น Auto Car and Tier นะครับผม อ่านถูกหรือเปล่าว่าอ่านผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม เอาไว้ซ่อมบำรุงรักษารถนะครับผมเฮ้ยมันสามารถ test speed ได้เหรอเดี๋ยวผมแบบ ลองเอาเข้าไปดูซิ ว่าผมเห็นมันขึ้นตัวเลขตรงนั้นมันน่าจะทำการทดสอบ speed ได้นะครับ ผมจะพาทุกคนเอาไปลองทดสอบดู ถอยถอยถอย ไหน มีอะไรให้ใช้งานเราก็ต้องใช้ให้มันแบบเกิดประโยชน์นะครับผมแต่รถเราทำไมมันอืดจังวะเจอ รถเรามันเตี้ยเกินนะครับ เหมือนว่าจะเข้าไม่ได้นะครับผมเหมือนจะเข้าไม่ได้นะฮะ มีใครจะมาแบบว่าทดสอบไหมอ่ะไอตัว Donate VIP ตรงนี้มันเด้งขึ้นมาอีกแล้วซึ่งผมไม่ได้ไปกดอะไรครับมันเด้งขึ้นมาเอง ตรงนั้นตรงกลางก็จะมี อันนี้เขาเรียกอะไรนะ Starbucks นะครับผม Starbucks โอเค ตรงนี้คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ในส่วนของ map ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผม ส่วนตรงอื่นนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีอะไรที่อัปเดตมาเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะว่าผมยังไม่ได้ขับรถไปดูเลยครับผมเพิ่งเข้าเกมมาเลยผมก็เห็นแค่ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลย แต่ก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยมาดูรถที่เขาบอกว่าเขาเพิ่มเข้ามาใหม่ก่อนนะครับผม มีคันไหนบ้างเดี๋ยวลบคันนี้ออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะแบบทับกันนะครับผม ผมว่าน่าจะเป็นคันนี้แน่เลยนะครับที่เขาทำมาใหม่นะครับผมคือหน้าตารถเนี่ยมันก็อาจจะแบบ เขาเรียกว่าไม่ได้แบบแตกต่างจากที่เราเคยเห็นมาเมื่อก่อนนะครับผม แต่ ตรงข้างหน้านี่ผมรู้สึกว่ามันแปลกใหม่ดี เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรตรงกงเนี่ยตรงกงข้างหน้าเนี่ยกระจังหน้า <laughs> เรียกเป็นกงเลยชิบหาย นะครับผมตรงนี้แหละนะฮะ ก็ถือว่า แปลกใหม่อยู่นิดนึงท้ายไฟแลบอีกแล้วนะครับผมคันนี้ โหลดเตี้ยนะครับผมตูดเตี้ยนะครับ สายแบบสายดันทางไกลนะครับผมสายดันโลนะครับถูกใจสิ่งนี้แน่นอน นะครับโอเค เดี๋ยวลองมาขับดูหน่อย โหเสียงรถก็ไม่ได้แตกต่างอะไรแบบจากคันก่อนๆที่เราเคยขับมาเลย มาเดี๋ยวเรามาลองขับดูหน่อย โอ้โหเดี๋ยว ผมรู้สึกว่าการออกตัวนั้นมันโหดจังดู โอ้โห โหดจัดโหดจัด เบรกไม่อยู่เลยครับ ใช้เบรก ABS ด้วยอ๋อระบบ donate เด้งขึ้นมาอีกแล้ว มันก็จะน่ารำคาญหน่อยนึงนะครับผมเพราะว่าระบบ donate มันชอบเด้งขึ้นมาเอ้า งานงอกละตรงเนี้ยรถเราเตี้ยเกินตรงนี้ขึ้นไม่ได้แน่เลยดูเห็นไหม มันติด bumper ข้างหน้าครับผมเหมือนว่าเราจะต้องมา spawn ใหม่นะครับถ้าอยากจะขับอีก เดี๋ยวขอดูคันอื่นก่อน คันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะมีอยู่แล้วหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันคันนี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ เขาได้บอกไหมว่ามีคันไหนที่อัปเดตเข้ามาใหม่ รถตู้คันนี้หรอรถตู้คันนี้เราเคยเล่นไปแล้วหรือเปล่าวะน่าจะยังนะครับเอ้ยเคยเล่นไปแล้วสิแต่มันเป็นสีขาว มันไม่ใช่สีดำนะครับไหนดูดิซิว่ารถตู้สีขาวมีไหม เอ๊ะ ปกติมันต้องเป็นสีขาวเนี่ยแต่ทำไมตอนนี้เป็นสีดำไปแล้วอ่ะ เหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนสีใหม่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ดูคันนี้สิ คันนี้เนี่ยเราเคยเล่นไปตั้งแต่เรา มาทำแรกๆแล้วนะครับแบบนี้ สติกเกอร์เบคอนนะครับคันนี้ก็สวยงามดูติดถังน็อต4ถังข้างหลังนี่คือแบบโคตรเท่เลย เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันบ้างแล้วกัน คันไหนอีกที่อัปเดตมาใหม่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่าอาจจะเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับเพราะผมก็ <laughs> ไม่ได้เข้ามาเล่นสักทีเนี่ยลองขับดูสักหน่อยสิมอเตอร์ไซค์ขับได้ไหม โอ้คือมัน spawn นานมากเลยมันขับได้ไหมเนี่ย เฮ้ยมันขับได้นะครับแต่เมื่อกี้ล้อมันลอยไง โอ้โหยกล้อได้ยกล้อได้เอาเรื่องจัดๆโอ้โหเวฟ110เดิมๆสับ4วิ่ง180นี่ครับผมเวฟ110นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นรถใหม่หรือว่ารถเก่าเดี๋ยวผมลองขับดูเฉยๆ ไปดูอีกคันมีคันไหนอีก มอเตอร์ไซค์ผมไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่นะผมชอบเล่นแบบพวกรถกระบะมากกว่าเอ้ยคันนี้ดำๆอะไรวะ อ๋อคันนี้เหมือนจะเป็นแบบรถคล้ายๆรถเบิร์ดหลักห้านะครับแต่ไม่ใช่ นี่ อันนี้ไม่ นะอันนี้เบิร์ดหลักห้าหรือว่านพพิจิตรเนี่ย จะเฮ้ยพี่ อยู่ดีๆก็รับผมไปด้วยเลยโอ้อะไรวะเนี่ย คันไหนก็ได้นะครับผมเล่นสักคันหนึ่งนะครับเอ้ยลองคันนี้ก็ได้นะครับโอ้ยนี่คันนี้ไม่เคยเห็นแน่นอน โอ้ท้ายไฟแลบแต่คันนี้แต่งสวยจริงสีเทานะครับผมสีบรอนเงิน เอ๊ะมันสีไหนกันแน่วะเนี่ย โอ้แต่เบาะด้านในนี้แบบ มีแค่เบาะคนขับนะครับผมเบาะคนซ้อนไม่มีแต่นั่งได้นะ <laughs> ถึงจะไม่มีเบาะคนซ้อนแต่ก็นั่งได้นะครับผมแต่รถสวยมาก อุ้ย เสียงใหม่เสียงใหม่ นี่มันคือเสียงรถเสียงใหม่เลยแบบนี้ โอ้แต่เกมกระตุกนิดนึง อุ้ยเหมือนเป็นรถแดกเลยดูล้อข้างหน้าสิดูล้อมันเล็กนิดเดียวโอ้โหข้างหลังก็เล็กนี่หว่าเดี๋ยวนะ คือมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรือว่าเขาตั้งใจทำหรือว่ายังไงผมไม่รู้เหมือนกัน เรามาลองซิ่งดูซิทางตรงปิด traction control ครับผม ตั้งศูนย์รถให้ตรงก่อนโอเคมา โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้ โอ้โดดสะพานโดดสะพานโดดสะพาน มัน มาแรงเกิน เบรกไม่อยู่เกิดอุบัติเหตุนะครับผม โอ้ไม่นะ จุดจบกระบะซิ่งของเรานะครับผมมาเร็วเกิน โอ้ยใครก็ได้ช่วยทีทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น โอ้ผมมาขับมาแรงเกิน <laughs> มีคนขับรถมาแล้วก็แบบชนขอบสะพานเหมือนกันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะ โอ้ย เดี๋ยวผมจะเอารถลงมาไม่รู้ว่าจะเอาลงได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองเอาลงมาก่อน ไหนลองดูซิเอาลงมาได้ไหม โอ้ขับไม่ได้เลยเหมือนรถจะเสียแล้ว อย่างนี้เนี่ยต้อง สปอนใหม่อย่างเดียวนะครับผม <laughs> จุดจบสายซิ่งนะครับผมจุดจบสายซิ่งไม่ควรที่จะวิ่งแบบนี้ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราขับไปดูกันฝั่งนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยเรายังไม่เคยมาเลย โอ้ตรงนี้ปั๊มน้ำมัน PTT นะครับผมตรงนี้ก็มีแบบนี้อยู่แล้วนะแต่แบบนี้เขาทำดีจริงเขาทำแบบกว้างนะครับผมกว้างมาก มันไม่ได้กว้างอย่างเดียวมันไกลนะผมเขาทำเส้นทางได้ไกลผมชอบแบบเนี้ย คือแบบมันเหมือนมันมีอะไรแบบ ให้ทำเยอะกว่าแบบ ทางที่ขับตรงๆอย่างเดียวอ่ะอย่างน้อยมันก็ได้เลี้ยวอะไรแบบเนี้ย get feel ไหม คือไม่ใช่แบบขับตรงอย่างเดียวบางทีมันก็แบบมันเบื่อขับตรงอย่างเดียวอ่ะมันก็ต้องมีโค้งมีเลี้ยวมีซ้ายขวาบ้างนะเนี่ยอย่างเงี้ยขึ้นสะพานอะไรแบบนี้นะครับผม ถือว่าแบบนี้ตอบโจทย์มากทำได้ดีมากนะครับผมโอ้โหโว้โว้โว้ตรงนี้ลงสะพานระวังระวังระวัง ตรงนี้เป็นวัดนะครับผมขวามือเป็นปั๊ม ซ้ายมือเป็นวัดนะครับผมวัดตรงนี้เนี่ยเหมือนว่าเราจะเคยมาแล้วนะครับ นี่ครับวัดตรงนี้เราเคยมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนขับเข้าไปดู บางคนอาจจะไม่เคยดูนะครับผมนี่ครับ โอ้ยตรงนี้มีกองดินนะครับผมมีกองดินนะครับผมไม่ใช่กองเงินกองทองนะฮะกองดินเฉยๆ <laughs> นี่ครับผมใครอยากจะแบบมาไหว้พระก็ขับรถมาตามทางที่ผมขับมาเลยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นวัด ไหว้พระได้นะพระแบบหลายรูปมากดู นะครับผม แต่เราจะไม่ได้จะเข้ามาวัดนะครับผมแค่แบบพาทุกคนมาดูฝั่งนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยกลับไปยังฝั่งซ้ายมือนะครับ โอเคแล้วก็เลี้ยวขวานะครับผม อู้ตรงนี้เขาทำดีนะปั๊มน้ำมันตรงเนี้ยมีต้นไม้มีวิวดีเนี่ย นี่ เอาไว้จอดถ่ายรูปสวยๆได้เลยนะครับตรงนี้ โอ้ปั๊ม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  เบรกไม่อยู่นะฮะรถมันแรงเกิน ไปเดี๋ยวเราขับกลับไปดูฝั่งนั้นสักหน่อยนึงเพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้รีวิวเลย เพราะว่าอาจจะมีอะไรที่อัปเดตเข้ามาใหม่ผมก็ เดาไม่ได้นะครับต้องพาทุกคนไปพิสูจน์พร้อมๆกัน นะครับผม ซิงครับผมซิงฮะโอ้โหโคตรแรงครับผมความเร็ว417กิโลเมตรโดดอีกแล้วนะโอ้โหแต่ช่วงล่างยังนิ่งอยู่ ช่วงล่างยังถือว่านิ่งอยู่นะครับผม ขับได้ชิวๆครับผม เดี๋ยวเราจะไม่ขึ้นสะพานเราจะลงใต้สะพานเพราะว่าทางนั้นเนี่ยมันน่าจะไปได้หรือเปล่า ฝั่งซ้ายมือไปไม่ได้แล้วครับฝั่งซ้ายมือนี่คือตันละ เดี๋ยวเราจะไปกันฝั่งนี้ โอเค ไปกันฝั่งนี้ จุดกลับรถนะครับผมตรงนี้เป็นจุดกลับรถ โอ้ตรงนี้มี ครับมีบ้านเช่านะครับผมแล้วก็มีเซเว่นด้วยเหรออุ้ยมีร้านส้มตำตรงนี้อุ้ย มีเซเว่นตรงนี้ด้วยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้ขับมาเลยนะครับผมตรงนี้มีเซเว่นด้วย เอาไว้จอดถ่ายรูปสวยๆได้เลยตรงนี้มี ATM ตรงนั้นด้วยนะครับผม อ๋อ นี่คือสถานที่ใหม่เนี่ยแน่เลยนะ ไปครับผม หลังจากที่เราสำรวจเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับนะครับกลับมันต้องกลับฝั่งไหนโอ้มันต้องอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง โอ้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 โหผมตกใจนึกว่าจะขึ้นไม่ได้ ยังขึ้นได้อยู่โอ้ตรงนี้ทางมันคนละระดับ โอ้เกียร์หนึ่งแรงจริงนะครับผมรถคันนี้ เกียร์หนึ่งไม่ธรรมดาโอเคจัดไปครับผมเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับผม ใส่ไฟเลี้ยวหน่อยครับ จะหาว่าไม่ใส่ไฟเลี้ยว แล้วก็แซดครับผม สับห้าครับดูรถคันนี้มันโหดจริงสุดจริง ความเร็วนะครับผมดูครับ โอ้418 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยาวไปครับผมดันไปครับผมดันไปครับดันไปสุดฝั่งนู้นเลย โอ้ตรงนี้เบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อยผมกลัวว่ามันจะสุดโอ้โห มีโดดตรง เมื่อกี้คือผมไม่ได้ตั้งตัวไงผมไม่รู้ว่ามันมีจุดที่แบบมันทางยกระดับด้วย มันเป็นเหมือนจะเป็นสะพานเล็กๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลนะครับผมตรงนี้เราน่าจะเคยมาแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมตรงนี้ จริงๆมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เราแบบ สปอนมาตอนแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาขับไปดู ไป โอเคตรงนี้เป็นสะพานจริงด้วย เลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ กลับไปยังที่จุดเราสปอนนะครับผม ไปครับ แรงดีจริงๆเลย นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เรายังไม่ได้มา ฝั่งนี้เนี่ย ก็จะมีแบบว่าบ่อดินนะครับผม แต่ข้างหน้านี้เขาได้ต่อเติมอะไรหรือยัง ยังไม่ได้ต่อเติมอะไรนะครับ ฝั่งข้างหน้ายังไม่มีอะไรครับโอเคขับกลับได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นบ่อดิน โอเคตรงนี้เป็นบ่อดินแล้วก็มีร้านส้มตำอยู่หน้าบ่อดินด้วยเป็นไง คือมาเปิดอะไรตรงนี้ โอ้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  นี่ มีบ่อดินด้วยแต่ไม่มีรถ10 ล้อนะน่าจะมีรถ10 ล้อนะครับน่าจะดี นี่ครับ สวยงามครับตรงนี้ ถือว่าออกแบบได้หลากหลายดี คลิปนี้เราไม่ได้แบบมาแซนรถเล่นนะครับผมเพราะว่าเรามารีวิวแบบเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเค ไปครับผมกลับไปยังบิ๊กซีเรากันเถอะโอ้โอ้โอ้ขึ้นได้ไหมโอ้โหขึ้นได้ยังไงวะเนี่ยถามจริง ผมไม่คิดว่ามันจะขึ้นได้ด้วยซ้ำตรงเนี้ย โอ้ยตรงนี้คือมีแต่รถชิ่งรถแรงๆนะครับผม <laughs> โอเคครับผมท่านผู้ชมครับใครที่ชื่นชอบนะครับผมฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผม จะมาทำให้ท่านผู้ชมดูอีกถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวขออนุญาตลาไปก่อนเลยนะครับไปเจอกันใหม่นะครับฝากกดไลค์ผมหน่อยเด้อสวัสดีครับ